เช้าวันจันทร์ที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่สำหรับกล้า มันคือวันที่โหดที่สุดของสัปดาห์ เสียงระฆังดังขึ้น ครูแฟกเดินเข้าห้องอย่างมั่นใจ พร้อมคำพูดที่ทำให้นักเรียน ทั้งห้องสะดุ้ง ส่งการบ้านหน้าที่ สิบสอง กับ สิบสาม มาหน้าห้องเลยครับ ทั้งห้องเริ่มคุ้ยกระเป๋า หยิบแฟ้ม หยิบสมุดกันวุ่นวาย ยกเว้นกล้าที่นั่ง นิ่ง เหงื่อตก เล็กน้อย แอบมองออกนอกหน้าต่าง เหมือนกำลังครุ่นคิดเรื่องดาราศาสตร์ แต่ครูแฟกไม่ปล่อยให้เงียบได้นาน กล้า การบ้านอยู่ไหนลูก กล้าหันมาช้าๆ แล้วตอบเสียงเบา อยู่บ้านครับ ครูกล้าทำแล้วนะครับ แต่เมื่อคืนแม่เผลอเอาการบ้านไปห่อข้าวเหนียวขาย ทั้งห้องเงียบไปสองวินาที ก่อนจะมีเสียงหัวเราะดังขึ้น เพื่อนมอสแซวเบาๆว่า ถ้าจะขนาดนี้ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นการบ้านรสหมูทอดแล้วล่ะ ครูแฟกยิ้มบางๆ ไม่ดุ ไม่ว่า แต่พูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นที่สุดในโลกว่า พรุ่งนี้ส่งใหม่นะลูก ครูไม่ได้อยากได้แค่กระดาษ แต่ครูอยากเห็นความรับผิดชอบจากลูก วันต่อมา กล้าเอาการบ้านมาส่งพร้อมรอยยิ้ม ครูแฝกรับไว้แล้วพูดว่า เห็นไหม ลูกทำได้เสมอ ถ้าแค่ตั้งใจจริง ๆ บางครั้งเราอาจลืมอะไรบางอย่างไป แต่อย่าลืมสิ่งสำคัญที่สุด ความรับผิดชอบ ไม่ได้วัดที่คะแนน แต่วัดที่หัวใจที่ยอมแก้ไข และกล้ายอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำ